กินเขาวไปสืบ
สวัสดีครับ
โว้ย
นี่เด้เขาปิดบ่พอใจเลย
ว่าไปสืบไปสืบ
เงิน
ไปสืบนี่ไหม
เสิร์ฟยัง
บ้าบ่สิแม่นตัว
คืบหน้า
เมียสิ
ลูกท่านปูแดงจ้า
ไม่น้อง
ปูแดงหรือว่าปูขน
มานี่ซ้ำๆก็สิได้บักอามก็สิได้
บ้านหูคำเรียกว่าปูปูแดง นะครับผม
เห็นแตลก
โอ้ยแต่เสียดายนี่ก็มันมันๆเลยนี่
มันจะไปรอทางไหนแล้ว
ตายเน่าซ้ำ
หาซื้อกิ๊บปมบอกว่า
เดี๋ยวจะคั่วแล้วก็กินกับตำถั่ว อร่อยอร่อย
หัวบ้าที่เดียว
หึ
ไปกินข้าวแล้วเหรอไปคือเอาแม่ไว้เถอะ
ยังท่านได้แดก
เออกูบ่กินกูบ่ได้กินข้าวหรอกกูกินแต่กูยังมา
กินเรียบร้อยแล้วต้มมาม่ากินอยู่หน้า
แซ่บอยู่บ่ตัวถาม
กูว่ากูกินนี่ผมกำลังสวบอยู่นี่
พี่นิดอยู่หน้าเสบียงหลายอยู่
ทำเลยเฮ้ยตัวทำมากูกู
เออเอาเอา
โอ้ยจำหางคือจำมาแต่
คือว่าแซ่บอยู่บ่ละกี้
แซบ
คือว่าถามกาดเบิ่งแซ่บอยู่บ่ละกินกี่
เสบียงหลายอยู่ดอกเพื่อนทุ่งนาเนี่ยพี่นิดเป็นบ่
แล้วมีแต่บอกว่า
เสบียงเยอะแยะเลยขนมก็เหลือเยอะ เพราะว่าพี่นิดจำได้บ่
เอามาตำตัวเฮ้ย
พี่นิดพี่นิดจำได้บ่มื้อนั้นนะเพราะว่าใส่บาตรบ่ได้ใส่บาตรซ้ำขนมเหลือเต็มเลย
เอาเส้นหมอมาขวน
เอาไปขวามาขอยสิ <laughs> ขอยสิทำให้กิน เขาสิว่าข่อยตำบ่แซ่บอีกซะละ.